เคมาแล้วนะคะสำหรับคลิปจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปคลอดของเรานะจ๊ะ จริงๆนะตอนนี้ก็จะมีทั้งจัดกระเป๋าแล้วก็จัดรถเลยนะคะ จะบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ต้องเตรียมบ้างนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ก็คือนี่อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมอยู่ที่สมิติเวชสุขุมวิทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเตรียมมาก เพราะเขาเนี่ยก็เห็นบอกว่ามีเตรียมให้เราหมดแล้ว ตอนแรกเราจะเอาที่ปั๊มนมไป เราจะเอาไปเยอะมากแล้วเขาบอกว่าไม่ต้อง เพราะว่ามีเลิศมาก แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าในกระเป๋าเนี่ยจะต้องมีอะไรในการเตรียมไปคลอด อันดับแรกเลยนะคะ ก็ที่เคยได้ยินมานะเขาบอกว่าต้องเตรียมเอกสารใช่ไหมอันนี้นี่ก็เตรียมไว้แล้วนะ เป็นใบแบบ ใส่สูจิบัตรของลูกนะคะ ซึ่งจริงๆมันยังไม่ได้เลยหรอกตื่นเต้นเอาไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาพวกสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็บัตรประชาชนของพ่อแม่นะคะ ก็คือเราแล้วก็สามีของเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลต้องใช้ ส่วนนี้ก็จะเตรียมอันนี้ไปด้วยนี่ เป็นสมุด Welcome นะคะ Born at สมิติเวชนะคะ ก็อันนี้จะมีภาพที่อยู่ในห้องคลอดกับตอนที่เกิดมาใหม่ๆด้วย ก็เดี๋ยวเราจะเติมเต็มสมุดเล่มนี้ให้เต็มนะจ๊ะ เราเอามาแปะไว้ตกแต่งอยู่หน้าแฟ้มเนาะ ซึ่งแฟ้มนี้ก็จะเป็นแฟ้มแบบนี่เก็บทุกอย่างเลย ก็พกไปด้วย อันนี้จริงๆอ่ะใครจะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้แหละ แต่เราเอาไปก็คือทิชชู่เปียกนั่นเองนะ เราใช้มามิโกะก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ยินนะ แต่เห็นบอกว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยมีให้ แต่ว่าเราก็อยากเอาไปเองอยู่ดีนะคะ ก็คือเป็นผ้าอนามัยหลังคลอดมันน่ารักมาก ไม่ต้องถามว่าซื้อเพราะอะไรนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> น่ารักมากเขาเป็นเซเลอร์มูน เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงหลังคลอดอ่ะ คือเกิดมาก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ผ้าอนามัยแบบกางเกงใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเวลาที่เราคลอดเสร็จมันจะมีพวกแบบเป็นของเหลว เป็นน้ำคาวปลาที่ขับออกมา ก็ต้องมีกางเกงในแบบผ้าอนามัยไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่เลอะ แล้วก็อันนี้คิดว่าโรงพยาบาลมีให้อยู่แล้ว แต่ก็ซื้อมาแล้วมันน่ารักก็อยากเอาไปนะจ๊ะ จะเป็นเหมือนผ้าเด็ก เป็นผ้าอ้อมก็ได้ หรือว่าเป็นผ้าแบบเช็ดอะไรก็ได้ หรือจะมาพาดบ่าก็ได้นะ ก็พกไปหลายผืนหน่อย เพราะว่าเห็นบอกว่า ของนี่เลือกที่จะคลอดธรรมชาติใช่ไหม ก็จะอยู่โรงพยาบาลประมาณ 4 วันนะจ๊ะ เหมือนกันนี้ก็เป็นผ้าแบบพาดอย่างนี้นะ เผื่อเวลาที่แบบว่าเราจะอุ้มลูกหรือมีคนมาเยี่ยมใช่ไหม ก็ให้เขาได้ใช้ผ้านี้ด้วย ก็ ขวดนมไม่รู้เอาไปทำไมเหมือนกันเอาไป อันนี้เป็นถุงเก็บน้ำนมแม่นะ โอ้โห นี่เราจินตนาการเลยนะว่าเราจะมีน้ำนมเยอะ แต่จริงๆมันก็คงไม่ได้เยอะมากหรอกเนาะ ในวันแรกๆก็คงแบบแค่พอที่จะให้ลูกแบบดูดได้เนาะ แต่ว่าเอาไปก่อนละกันนะคะ ของ Mr. Fox มันน่ารักมากเลยเราชอบ แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นแบบ item ลับเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่sensitive มากตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็เผื่อว่ามีปัญหาเผื่อลูกเขาดูดแล้วก็แบบดูดไม่ได้ เราก็เลยจะแบบเป็นที่ครอบ <laughs> เขามีขายกันนะเราซื้อมา3ยี่ห้อนะมีแบบนี้แล้วก็มีสีชาอีก2อันนะจ๊ะก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนดีเราก็ไม่เคยใช้นะคะก็ซื้อมาไว้ก่อนแล้วกันเกิดสมมติว่าลูกสามารถที่จะดูดเองได้ก็ดูดนะแต่ถ้าเกิดดูดไม่ได้ก็ต้องใช้อันนี้เพราะว่านี่กลัวที่นี่จะจักจี้แล้วก็ sensitive หนักมากนะคะก็เลยเป็นอีกหนึ่ง item สำหรับคุณแม่ที่ sensitive ตรงนั้นนะคะ ก็ที่รองหัวนม แล้วก็อันนี้นี่ผ้าคลุมให้นม จริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเขาคงมีให้แหละแต่เราก็เก็บไปคลุมก่อนนะคะก็มีสีนี้ลายน่ารักมาก ซื้อมาหลายสีมากนะคะก็กะว่าจะเตรียมไปสัก2ผืนเนาะ ใส่ถุงไป หนึ่งอย่างนะที่น่ารักสุดๆเลยก็จะเป็นชุดวันกลับจากโรงพยาบาลของเจ้าหนูน้อยนั่นเองนะคะอันนี้คือซักเรียบร้อยหมดแล้วนี่มีชุดวันกลับมีหมวกมี รองเท้าถุงเท้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะก็เตรียมชุดวันกลับให้เขาชุดหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเขาก็จะมีชุดโรงพยาบาลให้อยู่แล้วส่วนตัวของนี่เองนะคะก็เหมือนกันเราก็จะเตรียมชุดวันกลับของเราไปชุดหนึ่งไม่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ เลือกก่อน2ชุดนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าก็คือซื้อมาให้เข้ากับลูกนะคะเนี่ยก็จะเป็นสีแบบเข้ากันออกมาพร้อมกันอย่างนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นผ้าอ้อมด้วยนะคะตัวนี้เองนี่ใช้ของ MamyPoko นะเพราะว่าเขาก็มีชื่อแบบคนไทยก็รู้จักชื่อเขามานานนะคะเราก็รู้จักชื่อเขามาตั้งแต่แบบก่อนที่เราจะท้องแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะเตรียมไปแบบว่าสัก 2-3 อันก็พอเพราะว่าตอนที่ลูกเขาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยยังไงก็ เขาก็คงจัดการให้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมไปเผื่อในกระเป๋าก่อนแค่นี้ แล้วก็อีกหนึ่ง item ของแม่นะคะที่เมื่อกี้ลืมบอกเหมือนกันนะคะก็คือที่ต้องจัดไปเนี่ยมันเป็นเสื้อในสำหรับให้นมนะคะก็คือเป็นเสื้อในที่เปิดให้นมได้นะคะเขาจะเปิดตรงนี้มั้ง เนี่ยก็คือเปิดตะขอนะคะแล้วก็สามารถให้นมได้เพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงแรกๆนะเรายังใส่เสื้อในแบบที่เป็นปกติไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่านี่ก็เตรียมไปแค่ 2-3 ตัวก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าอยู่โรงพยาบาลก็อาจจะไม่ได้ใส่แต่วันที่ออกมาก็ต้องใช้เพราะฉะนั้นก็เตรียมไปเผื่อนะจ๊ะเสื้อในให้นม อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกระเป๋าลูกนะคะเป็นของแบรนด์ Daddy Finger ซึ่งนี่ว่ามันน่ารักมากเลยแล้วก็แบบเก็บของได้เยอะมากนะคะนี่เป็นแบรนด์ของเพื่อนนี่เองนะคะชื่อว่า Daddy Finger นะคะเราเลือกแบบสีเขียวมาเพราะว่าเราว่ามันแบบสีสันสดใสมาก โอเคก็ชอบนะจ๊ะ เดี๋ยวก็มาเริ่มจัดกระเป๋าเลยแล้วกันอันนี้เป็นกระเป๋าลูกนะก็เดี๋ยวจะเป็นแค่ของลูกแล้วกันส่วนกระเป๋าแม่กับกระเป๋าของคุณพ่อเนี่ยนะคะเราก็จะรวมกันเป็นกระเป๋าเดียว อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เมื่อกี้ไม่ได้บอกแต่ว่าก็เตรียมไปเหมือนกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นที่รองนะคะกันน้ำนมเลอะวันที่เราออกจากโรงพยาบาลนะคะ นี่ก็เตรียมไปแค่3คู่ก่อนน่ะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าน้ำนมจะมีเยอะแค่ไหนใช่ไหมเผื่อแบบเลอะเสื้อผ้าเราก็จะแบบใส่ไว้ในนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีผ้าห่อตัวเด็กเล็กด้วย น่ารักมากเลยนะคะ
อันเนี้ยจะไว้สำหรับเวลาที่เขาแบบใส่ชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะห่อตัวเขาเวลาที่เราจะออกจากโรงพยาบาลนะเราก็เตรียมไปด้วยนะจ๊ะของนี่เลือกเป็นลายนี้ขี้เกียจแกะเพราะขี้เกียจพับใหม่อะเอาเป็นว่ามันคือผ้าห่อตัวเนาะโอเค
แล้วก็อันเนี้ยจริงๆมันเป็น option แหละ แต่ว่านี่ก็อยากลองเอาไปใช้นะคะ คือมันค่อนข้างใหญ่หน่อยเนาะ เป็นหมอนให้นมที่เขาบอกว่ามันก็โอเคอะนะ แบบรัดเอวได้อะไรได้แบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่จะเตรียมไปนะคะ ก็คือนี่กล่องเก็บสเต็มเซลล์นะคะของไทย Stem Life นะคะ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยนี่ก็มีการเก็บสเต็มเซลล์ใช่ไหมแล้วจากรกแล้วก็สายสะดือนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาจะเก็บตัวรกไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการเก็บสเต็มเซลล์นะคะ ก็เวลาที่แบบลูกเราแบบโตขึ้นมาแล้วเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาหรือเป็นโรคอะไรคือไม่เป็นก็ดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นโรคอะไรเนี่ยก็คือรักษาได้เลยนะคะ นี่ก็เลือกเก็บที่ไทย Stem Life นะคะ ต้องพกกล่องไปด้วย เขาจะไปตั้งแต่ห้องคลอดเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจัดกระเป๋าไปโรงพยาบาลของเรานะคะ เป็นการเตรียมตัวเวลาที่เราจะไปคลอดเนาะก็จะเป็นกระเป๋าของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คือตัวเรากับคุณสามีนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่กระเป๋าของลูกก็ครบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ ทุกอย่างนะคะ เตรียมไปหมดแล้ว แล้วที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตอนนี้เขาออกกฎหมายมาใหม่แล้วใช่ไหมเรื่องกฎหมายคาร์ซีทนะ ซึ่งนี่ว่าก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ทำให้ปลอดภัยด้วยนี่นะคะ นี่ก็เลือกคาร์ซีทของชิโก้นะคะ เพราะว่าลูกเรานะคะเขาก็ใช้ได้ตั้งแต่วันที่เขาออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ จนถึงเขาอายุ 9 ขวบเลยทีเดียวนะคะ ก็เนี่ยไปหามากันได้นะ สีแบบน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราเคยได้ยินชื่อมานานนะคะ ว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วก็รับกระชับสำหรับแบบสรีระของลูกได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ นอกจากว่าเราจะจัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งคาร์ซีทนะ รวมถึงรถเข็นเด็กเนี่ย เราก็จะเตรียมทุกอย่างไว้ในรถหมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เองนะคะ นี่คลอดธรรมชาติใช่ไหมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมาวันไหนเนาะก็แล้วแต่เขาละกัน แต่ว่าคุณหมอเนี่ยบอกว่าจะมา week ที่ 39 ถึง 40 ก็คือปลายเดือนมิถุนาคือ
ตอนนี้ที่นี่ถ่ายเนี่ยคือประมาณ week ที่ 2 ของเดือนมิถุนา เพราะฉะนั้นนะคะอีกแค่ประมาณ 1-2 อาทิตย์เท่านั้นเนี่ยเขาก็จะมาแล้วนะคะ
อย่างเราก็ต้องเตรียมพร้อมให้ครบนะจ๊ะคุณแม่มือใหม่ทุกคนรวมถึงเราด้วยเราก็เป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ของที่เราจัดมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะ อันนี้คือไม่เยอะ <laughs> ไม่ได้เยอะเกินไปนะคะ ที่เราจะขนไปนะคะ เตรียมพร้อมไว้ดีที่สุด ไปแล้วบ๊ายบายตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างไว้ในรถหมดแล้วนะคะ รวมถึงกระเป๋าด้วย อันนี้เป็นหมอนสำหรับเวลาขับรถนะคะ ก็เราก็เป็นคนท้อง 9 เดือนที่ก็ยังขับรถได้อยู่นะ ก็เราก็เคยได้ยินเหมือนกันนะ หลายๆคนบอกว่าพอท้องใหญ่ๆแล้วจะขับรถไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ยังขับรถได้อยู่ standby พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะคลอดเมื่อไหร่นะคะ จะมาวันไหนนะคะ น้องจิ๋วน้อยของเราจะมาวันไหนนะคะ ก็พร้อมเต็มที่ค่ะ และนี่ก็คือคลิปจัดกระเป๋าจัดของเตรียมตัวไปคลอดของเรานั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คน คุณแม่มือใหม่หลาย ๆ คนที่กำลังเตรียมตัวนะคะ เราก็เป็นคุณแม่มือใหม่เหมือนกันนะคะ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คือคลิปตอนคลอดเลยค่ะ